สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ชมพระก่อนนอนนะครับ <coughs> องค์นี้ลงคลิปสไลด์ไปนะครับ มี เอฟ ซี หลายท่านสนใจนะ อยากให้ส่องให้ชมหน่อยนะครับ จัดไปนะ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ <coughs> ใครรู้บ้างพิมพ์อะไรนะครับ องค์นี้เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์จิ๋วนะครับ วัดระฆังพิมพ์จิ๋ว <coughs> จะคล้ายๆพิมพ์คะแนนแต่ว่าใหญ่กว่า นะครับ ขนาดจะไล่ๆกับพวกพิมพ์เจดีย์นะครับ นี่ฮะ <coughs> ถ้าดูง่ายนะองค์นี้นะครับ หายากด้วยนะ ในวงการเจอหมุนเวียนอยู่น่าจะไม่ถึงสิบองค์นะครับ องค์ดาราอยู่ในหนังสือเก่าก็มีของ เจ้าสัว King Power นะครับ นี่ฮะ พิมพ์ก็จะเพี้ยนๆนะ สมัยก่อนยุคแรกๆเขาเรียกว่าเป็นเขาเซียนเขาตีเป็นอกครุฑนะ เขาตีเป็นคะแนนอกครุฑนะ แต่ตอนหลังมาตีเป็นวัดระฆังพิมพ์จิ๋วนะครับ เพราะเนื้อไปทางวัดระฆังนะ พระจะหนานะครับ นี่ ดูง่ายนะ เนื้อจัดจ้านนะครับ อันนี้กึ่งขายกึ่งโชว์แล้วกันนะฮะ ช่วงนี้ก็เงียบๆนะ ผมก็ไม่ได้ คิดว่าจะขายได้นะครับ ส่งให้ชมกันเล่นๆแล้วกันเนาะนะครับ เผื่อหลายท่านอยากจะชมนะครับ วันนี้ก็ทักมาหลายคนนะนะครับ แต่ยังไม่ไม่จบกันนะ ต่อกัน มี เอฟ ซี ต่อมาอยู่นะครับ แต่ยังไม่โดนทุนนะ ผมซื้อมาแพงนะตรงนี้นะ เจ้าของเขาได้ที่มาดีนะ ตรงนี้กระเทาะเก่านะครับ ที่มาเขาดีเขาเลย รู้ว่าเป็นพระแท้ แต่เขาไม่รู้พิมพ์นะครับ ถ้าเขารู้ว่ามีพิมพ์นี้ก็ซื้อก็ไม่ได้นะนะครับ เขาได้บ้านมานะ บ้านนี้แท้หมดเลยนะ ได้พระแท้หมดเลย ทีนี้พิมพ์เนี่ยมันถ้าคนไม่เคยเห็นจะไม่รู้ องค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับ ที่เข้ามือมานะ องค์แรกผมขายไป <coughs> ขายไปหลายหมื่นนะครับ ขายไปเมื่อสักสองสามปีที่แล้วนะ ขายให้นายแพทย์ที่ แถวพันนกนะฮะ โรงพยาบาลอะไรอะ ศิริราชเปล่านะ อ่า ศิริราชนะฮะ เนี่ยเนื้อจัดดูง่ายนะ เจ้าของเข้าใจว่าเป็นพระแต่งพิมพ์นะ ที่จริงไม่ใช่นะ เขาก็จะเอาไป ไปจ้างช่างขึ้นพิมพ์ใหม่นะ ผมเห็นแล้วเสียดายนะ คุยกันนานนะกว่าจะจบมานะครับ เขาก็ห่วง เนี่ยเนื้อจัดนะฮะ พระ ความกว้างความสูงก็จะ ใหญ่กว่าพิมพ์คะแนนนะครับ วันนี้ก็ทักมาหลายคนนะ แต่ก็ยังไม่โดนกันนะครับ ช่วงนี้เข้าใจนะ หลังสงกรานต์มาก็ เยี่ยมแย่กันแล้วก็มาเปิดเทอมอีกนะ นะครับ ค่าเทอมค่าอะไรหลายอย่างนะ ก็ สู้สู้สู้กันไปนะนะครับ เอฟ ซี ไหนที่แบ่งได้ผมก็แบ่ง อันไหนที่ยังไม่ได้ทุนก็ต้องขอนิดหนึ่งนะครับ นี่ส่องให้ชมกันนะครับผม หลายท่านทักมาอยากให้ส่อง ทำคลิปส่องให้ดูนะ พระจะหนานะ นี่ฮะ เนื้อจัดดูง่ายนะ น้ำหนักดีนะครับ ไม่เบานะครับ นี่ พระเก่าเก็บ ไม่หักไม่ซ่อมนะ มีบินบ้างนิดหน่อยนะ เนื้อนี่วัดระฆังเลย นี่ด้านหลังนะครับ จัดจ้านนะครับ ผมก็กล่าวว่าถ้าขายไม่ได้หรือยังไม่โดนทุนกันหรือยังไม่มีกำไรก็เดี๋ยว <coughs> เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะหายากเหมือนกันนะ นานๆจะได้มานะครับ น่ารักนะ เลี่ยมทองใช้ได้เลยนะครับ ศักดิ์ศรีวรคังเนาะ พิมพ์นี้มันจะมีลงหนังสือเก่าๆนะ มีไม่เยอะนะ หนังสือก็เป็นหนังสือเก่านะครับ จะไม่ค่อยเจอ ใครสนใจทักมาแล้วก็เดี๋ยวผมมีรูปเปรียบเทียบให้ดูนะ ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้จะไม่ติดนะ ขอบตรงนี้นะ จะติด ติดแค่หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้นนะครับ แต่ตรงนี้ ตรงนี้ได้ติดขอบนะครับ เนื้อจัดดูง่ายนะครับ พิมพ์จิ๋ววรคังนะครับ แต่ถ้าเทียบนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นบางขุนพรหม แต่อันนี้เขาจะพระก็จะต้อนะ อันนี้ อันบางขุนพรหมเขาจะมียืดมีต้อนะ พระก็จะแบบเพี้ยนๆนะนะครับ อันนี้เป็นฐานแซม ฐานแซมบางขุนพรหมนะ เนี่ยขนาดไล่กันเลยนะครับ ขนาดไม่ได้เล็กนะ นะครับ นี่ สองนี้เป็นองค์ที่เป็นสององค์ที่ผมชอบนะ ถ้าขายไม่ได้ก็ เก็บไว้ก่อน ไว้ขายเศรษฐกิจดีๆนะ ผมว่า เศรษฐกิจดีๆนี่ไปได้หลายตังค์นะครับ รอเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะฟื้นนะเศรษฐกิจ <laughs> นะ สักสามสี่ปีที่แล้วเนี่ยโหนะ พระแบบนี้นี่ กำเงินแสนเลยนะครับ ขายจบด้วยไม่ต้องประกันด้วยนะนะครับ เสียดาย เสียดายนะ เรียกว่าเจอไม้งามในยามขวานบินนะครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็กำลังทรัพย์ในการเช่าหาพระก็จะไม่ ไม่ค่อยหวือหวาเนาะ นะต้องกัดฟันกันไปนะผมก็ พอๆกันนะครับ เอฟ ซี นะครับเข้าใจกันนะครับ ส่วนชิ้นไหนที่ได้มาไม่แพงเนี่ยผมก็บอกแบ่งได้นะนะครับถ้าไม่ขาดทุนมีกำไรบ้างเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับผม นะ ประมาณนี้ฮะ คุยกันก่อนนอนเนาะนะครับเผื่อใครนอนดึกนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากๆครับผม เฮงๆรวยๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ